แม่ของแผ่นดินผู้เข้มแข็งเด็ดขาดและเปี่ยมด้วยเมตตา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินผู้เข้มแข็งเด็ดขาดและเปี่ยมด้วยเมตตา สมเด็จพระพันปีหลวงทรงเป็นลูกทหาร และทรงเติบโตมาในท่ามกลางภาวะสงครามโลก ต้องทรงอดทนลำบากผ่านภาวะสงคราม เช่นต้องเสด็จด้วยรถรางสาธารณะไปโรงเรียนทรงเริ่ม ศึกษาที่โรงเรียนราชินี แต่สงครามโลกมีการทิ้งระเบิดบ่อยครั้งไม่ปลอดภัย ประกอบกับวังของพระบิดาอยู่ใกล้กับโรงเรียนเซนต์ฟรานซิสซาเวียร์คอนแวนต์ ที่ปลอดภัยจากการถูกบอมมากกว่า ทำให้ต้องส่งย้ายโรงเรียนเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยเช่นกัน พระบิดาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์คือพลเอกพระวรวงศ์เธอ กรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถพระยศเดิม หม่อมเจ้า นักขัตระมงคลกิติยากร ทรงศึกษาในโรงเรียนนายร้อยทหารบก ซึ่งสมัยก่อนเรียนนายร้อยกันตั้งแต่ชั้นประถมและชั้นมัธยม แล้วทรงเป็นนักเรียนทุนกระทรวงกลาโหมไปส่งศึกษาต่อที่อังกฤษ ส่งเข้าศึกษาในโรงเรียนนายร้อยฝรั่งเศสแซงซี และได้กลับมาส่งรับราชการทหารจนเกิดเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี สองสี่เจ็ดห้า ทำให้ต้องส่งออกจากราชการทหารเป็นทหารปลดประจำการ แล้วส่งเปลี่ยนไปรับราชการด้านการทูตแทน โดยส่งรับตำแหน่งเลขานุการ เอกประจำสถานทูตสยามณกรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกา ด้วยเหตุที่พระบิดาต้องไปทรงรับราชการในต่างแดน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ จึงทรงเติบโตมาในบ้านของเจ้าพระยาวงศานุประพันธ์ หม่อมราชวงศ์สถานสนิทวงศ์พระอัยกาในราชกุลสนิทวงศ์ เนื่องจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นลูกทหารทำให้ทรงมีพระนิสัยเข้มแข็งอดทนแบบทหารด้วย ประกอบกับการที่สมเด็จพระทรงงานทรงงานหนัก ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรองค์จอมทัพไทย ไปยังถิ่นทุรกันดารยากลำบากทั่วราชอาณาจักรเพื่อส่งเยี่ยมราษฎร แม้ท้องที่ยังเป็นพื้นที่สงครามหรือมีภัยคอมมิวนิสต์อันตรายตามชายแดนก็เสด็จไปส่งเยี่ยมและพระราชทานขวัญและกำลังใจ ให้ทหารอย่างไม่ทรงหวั่นเกรงพยันอันตรายใดๆทั้งสิ้น ทำให้ได้ทรงฝึกพระองค์ให้ทรงเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น พลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชร อดีตหัวหน้านายตำรวจพระราชสำนัก ได้เล่าถึงความเข้มแข็งเด็ดขาดของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ว่า คราวหนึ่ง เสด็จเยี่ยมราษฎรที่ชายแดนใต้ แล้วเกิดเหตุระเบิดต่อหน้าพระพักตร์ ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ทรงสงบนิ่ง ไม่ทรงหวั่นกลัวภยันอันตรายใดๆทั้งสิ้น ทั้งพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จทรงอยู่ในพระอาการสงบ ทรงพระสติมั่นคง และไม่ทรงหนีไปไหนจากที่เกิดเหตุ ในขณะที่ข้าราชการทหารตำรวจ ผู้ถวายอารักขาต่างพากันหนีกระเจิง แม้กระทั่ง ตัวพลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชรเอง ก็กระโจนออกมาจากพระพราที่ประทับ พอสิ้นเสียงระเบิดหันกลับไป เห็นล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ยังทรงนิ่งเฉย เข้มแข็ง ทำให้ตัวท่านเองกลับรู้สึกละอายใจ รีบกลับไปล้อมถวายอารักขาความปลอดภัยในทันที สมเด็จทรงใส่พระทัย ในกิจการทหารเป็นอันมาก ทรงรับกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นหน่วยทหารรักษาพระองค์ เป็นกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ได้รับพระราชทานสมายานามว่า ทหารเสือนวมินทราราชินี หรือทหารเสือราชินี นอกจากนี้ยังทรงมีพระราชสวนี ให้ฝึกกำลังพลทหาร เพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจเป็นพิเศษ ในหลากหลายรูปแบบและสภาพภูมิอากาศ ซึ่งมีการฝึกฝนเข้มแข็งขัน เป็นเวลา สิบหก สัปดาห์ ผู้ผ่านการฝึกหลักสูตร ทหารเสือพระราชินี จะได้รับพระราชทาน เครื่องหมายเชิดชูเกียรติทหาร ทหารเสือของกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และมีสิทธิ ประดับบนเครื่องหมายดังกล่าว บนเครื่องแบบทหารได้ เมื่อคราว เสเป่า พลเอกร่มเกล้า ธุวธรรม รองเสนาธิการกองพลทหารราบที่สอง รักษาพระองค์ ทหารเสือพระราชินี ถูกยิงเสียชีวิตที่สี่แยกคอกวัว ในปี สองห้าห้าสาม สมเด็จทรงพระกรุณา เสด็จไปพระราชทานพวงมาลา และพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พระยศในขณะนั้น โดยทรงเศร้าสลดพระทัย ที่ทหารต้องปฏิบัติหน้าที่ พลีชีพเพื่อชาติ สมเด็จทรงฝึกหัดใช้พระแสงปืน โดยเสด็จพร้อมกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ ทรงพระแสงปืนได้แม่นยำ และโปรดศึกษาการใช้อาวุธ ตลอดจนการซ่อมแซมอาวุธปืนเป็นอย่างยิ่ง แม้ทรงเป็นสตรี แต่ก็ทรงพระแสงปืนได้เป็นอย่างดี ดังปรากฏในพระบรมฉายาลักษณ์ที่ทรงพระแสงปืนในโอกาสต่างๆ เมื่อสมเด็จเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมค่ายทหารและชายแดน สมเด็จยังทรงเป็นแม่ของแผ่นดินที่ทรงเด็ดขาด ดังจะเห็นได้จากการ กบฏเมษาฮาวาย ก่อการโดยกลุ่มทหารหนุ่มอย่างเติร์ก เมื่อรัฐบาลโดยพลเอกเปรมติลสุรานนท์นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น กราบบังคมทูลเชิญล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ให้เสด็จพระราชดำเนินจากพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ไปประทับยังค่ายทหารที่จังหวัดนครราชสีมา กรมบุญนาค ได้เขียนเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นไว้ว่า ค่ำวันนั้น แม่ทัพภาคที่สองที่สามที่สี่ก็พร้อมหน้าอยู่ที่กองบัญชาการของพลเอกเปรมในค่ายสุรนารีขาดแต่แม่ทัพภาคที่หนึ่งซึ่งไปรับตำแหน่งรองหัวหน้าคณะปฏิวัติ หลังจากนั้นสถานีวิทยุในเขตภาคอีสานและภาคใต้ ก็ออกคำปราศัยของพลเอกเปรม แม่ทัพภาคที่สองที่สามที่สี่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรเขตหกและพลตรีอาทิตย์รองแม่ทัพภาคสองทุกสิบนาที ที่สำคัญอย่างได้ทำ พระราชปรารภของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถออกอากาศด้วยดังมีสาระสำคัญว่า ทหารของชาติมีหน้าที่หลักคือการป้องกันรักษาประเทศชาติให้พ้นจากการรุกรานของศัตรูจากนอกประเทศ และมีหน้าที่ในการต่อสู้เพื่อเอาชนะผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซึ่งกำลังคุกคามและบ่อนทำลายความสงบสุขของประเทศชาติอยู่ในขณะนี้ หน้าที่ที่สำคัญอีกประการหนึ่งของทหารก็คือการรักษาความปลอดภัย การนำความสงบสุขมาสู่พี่น้องประชาชนทั้งหลาย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการถวายความปลอดภัยต่อองค์พระประมุขของชาติ และในปัจจุบัน ขณะที่บ้านเมืองกำลังอยู่ในภาวะสงบ และกำลังจะเข้ารูปเข้ารอยในระบบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอยู่นั้น ก็ได้มีบุคคลกลุ่มหนึ่งอ้างว่าเป็นคณะปฏิวัติทำการยึดอำนาจและแถลงข่าวว่าจะนำความสงบสุขมาสู่บ้านเมืองนั้น ความจริงคณะปฏิวัติเป็นเพียงบุคคลกลุ่มเล็กๆเพียงกลุ่มเดียว และได้ทำการด้วยวิธีการของเผด็จการ ซึ่งวิธีการเช่นนี้แทนที่จะทำให้เกิดผลดีต่อชาติบ้านเมือง กลับจะนำมาซึ่งความสับสนลังเลและอาจเปิดช่องทางให้ศัตรูหรือผู้ไม่หวังดีต่อชาติไทยของเราถือโอกาสเข้าแทรกแซงได้ ดังนั้นจึงใคร่ขอย้ำเตือนพี่น้องประชาชนทั้งหลาย อย่าได้หลงเชื่อคำพูดและคำสั่งของคณะปฏิวัติเป็นอันขาด ขอให้พี่น้องประชาชนจงฟังคำสั่งของพลนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารบกซึ่งจะได้สั่งการให้ทราบเป็นขั้นๆต่อไป จากกบฏเมษาฮาวาย รัฐประหารเรื่องคอขาดบาดตาย กลับกลายเป็นครื้นเครงได้ในเดือนเมษายน พระราชปรารภของสมเด็จ ที่รัฐบาลในขณะนั้นได้อัญเชิญออกอากาศสะท้อนให้เห็นถึงความเด็ดขาดของพระองค์ ในคราวคับขันของบ้านเมืองที่ทรงแสดงจุดยืนที่ชัดเจนในการรักษาชาติบ้านเมือง เมื่อคราวเขมรแตกในเดือนพฤษภาคม สองห้าสองสอง เขมรแดงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เผ่านับล้านคน ชาวเขมรนับหลายแสนคนอดอยาก หนีตายเข้ามาชายแดนไทยที่จังหวัดตราดที่อำเภอคลองใหญ่ ในสภาพปางตายมีที่บาดเจ็บล้มตายไปเป็นจำนวนมาก บริเวณชายแดนที่ชาวเขมรกรออพยพเข้ามาในฝั่งไทยนั้น มีการยิงปืนกลและโยนระเบิดเข้ามาใส่อยู่เนืองๆแม้เหล่านาวิกโยธินจะทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดินไทยอย่างเต็มที่ แต่ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นอันตรายอย่างยิ่ง สมเด็จขณะนั้นประทับที่พระราชวังไกลกังวล เมื่อทรงทราบก็รีบเสด็จพระราชดำเนินมาที่อำเภอคลองใหญ่เพื่อเยี่ยมชาวเขมรกรออพยพหนีตายในขณะนั้นทันที ทางราชการได้รวบรวมชาวเขมรอพยพจำนวนหนึ่ง มาให้เข้าเฝ้าที่โรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งห่างจากชายแดนออกมาเพื่อให้ถวายความปลอดภัยได้ แต่สมเด็จเมื่อทอดพระเนตรแล้วทรงยืนยันว่าจะเสด็จไปยังบริเวณใกล้ชายแดนที่ชาวเขมรอพยพเข้ามาเพื่อให้ทรงเห็นสภาพที่แท้จริงอันสุดเวทนา แม้ทางราชการทหารจะทัดทานว่าจะไม่ปลอดภัยก็ตาม สภาพเด็กเขมรอพยพเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกพื้นที่อยู่อาศัยเต็มไปด้วยกองอุจจาระและกลิ่นปัสสาวะเหม็นคละคลุ้ง สมเด็จก็เสด็จพระราชดำเนินหลายกิโลเมตรเพื่อทรงเยี่ยมชาวเขมรอพยพหนีตายทั้งหมดนั้น ไปจนสุดชายแดนด้วยพระเมตตายิ่ง ความเด็ดขาดของสมเด็จเมื่อเห็นสภาพอันสุดเวทนาได้มีพระราชปณิธานเข้มแข็งว่า ฉันตัดสินใจจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เหล่านี้เท่าที่กำลังความสามารถของฉันจะมี เหตุการณ์ที่เขมรแตกและคลื่นชาวเขมรอพยพเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ในคราวนั้นนอกจากจะสะท้อนความเข้มแข็งเด็ดขาดของสมเด็จแล้วยังสะท้อนพระเมตตาในสมเด็จที่ทรงช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ โดยไม่เลือกปฏิบัติ ไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาหรือการเมืองความเชื่อใดๆก็ตาม สมเด็จนั้นยังทรงสืบราชสกุลสองราชสกุลหลักคือฝั่งพระบิดา ซึ่งทรงเป็นทหารทำให้ทรงเข้มแข็งเด็ดขาด ในฝั่งพระมารดาคือหม่อมหลวงบัวสนิทวงศ์สืบราชสกุลแพทย์ประจำพระองค์มาโดยตลอด ทำให้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา แพทย์ประจำพระองค์แห่งราชกุลสนิทวงศ์รุ่นที่หนึ่ง คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิทต้นราชสกุลสนิทวงศ์ทรงเป็นแพทย์แผนไทยทรงกำกับกรมหมอในรัชกาลที่สามแต่ทรงศึกษาวิชาการแพทย์สมัยใหม่จากมิชชันนารีอเมริกัน สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเล่าไว้ว่า ยาแก้ไข้แบบไทยที่ปั้นเป็นลูกกลอนของกรมหลวงวงศาธิราชสนิทนั้น เมื่อผ่าออกดูจะมียาฝรั่งสีขาวคือยาควินินที่ช่วยลดไข้ได้ดีกว่ายาไทย ส่งปั้นยาลูกกรอนไทยลดไข้หุ้มยาควินินได้ เพราะในสมัยนั้นคนไทยยังไม่ศรัทธาในการแพทย์แบบฝรั่งสมัยใหม่ แพทย์ประจำพระองค์แห่งราชสกุลสนิทวงศ์รุ่นที่สองคือพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสายสนิทวงศ์เดิมหม่อมเจ้าสาย ทรงกำกับกรมหมอหลวงและทรงเป็นแพทย์แผนไทยประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตรัสเรียกว่าหมอสาย แพทย์แห่งราชสกุลสนิทวงศ์รุ่นที่สามคือพันตรีหม่อมราชวงศ์สุวพันธ์สนิทวงศ์ซึ่งสืบทอดวิชาแพทย์ต่อจากพระบิดาพระองค์เจ้าสายสนิทวงศ์จบการศึกษาแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเอดินเบิร์กและเป็นผู้ช่วยแพทย์ประจำพระองค์ แพทย์ประจำพระองค์แห่งราชสกุลรุ่นที่สี่ ศาสตราจารย์นายแพทย์หม่อมหลวงเกษตรสนิทวงศ์อดีตคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและเลขาธิการสภากาชาดไทย หม่อมหลวงเกษตรสนิทวงศ์เป็นพี่น้องกับหม่อมหลวงบัวสนิทวงศ์และเป็นผู้ถวายพระประสูติการพระเจ้าลูกยาเธอและพระเจ้าลูกเธอในสมเด็จทุกพระองค์ สมเด็จทรงเคารพนับถือในฐานะพระประยูรญาติผู้ใหญ่ และได้ถวายงานสมเด็จด้านการแพทย์และสาธารณสุขตลอดอายุขัย และเช่นเดียวกับพลโทนายแพทย์หม่อมหลวงจินดาสนิทวงศ์แพทย์ประจำพระองค์เป็นพี่น้องกับหม่อมหลวงบัวกิติยากรพระมารดาของสมเด็จ ราชสกุลสนิทวงศ์ยังมีแพทย์ประจำพระองค์อีกหลายท่าน เช่นศาสตราจารย์นายแพทย์ดนัยสนิทวงศ์ณอยุธยา และศาสตราจารย์นายแพทย์วงกุลพันธ์สนิทวงศ์ณอยุธยา เป็นแพทย์ประจำพระองค์รุ่นที่ห้า นอกจากนี้พระเชษฐาแท้ๆของสมเด็จ คือศาสตราจารย์นายแพทย์หม่อมราชวงศ์กัญญานกิกิติยากร ศัลยแพทย์หัวใจ ก็เป็นแพทย์ประจำพระองค์ด้วยเช่นกัน และต้องนับว่าคุณชายก้อย เป็นแพทย์ประจำพระองค์แห่งราชกุลสนิทวงศ์เช่นกัน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดิน ที่ทรงเข้มแข็งเด็ดขาด แต่ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา พระราชกรณียกิจที่ทรงงานหนักมาโดยตลอด เป็นที่ประจักษ์แก่ใจปวงชนชาวไทยทั้งปวง ขอจงทรงพระเจริญ พระชนยืนหมื่นปี หมื่นหมื่นปี และอีกหนึ่งพระราชินี จากแอร์โฮสเตสมาสู่พระบรมราชินี ทรงเข้มแข็งแบบชายชาติทหาร เป็นต้นแบบราชวัลลภเริงระบำ เป็นที่ทราบกันทั่วไป ว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ทรงเป็นสามัญชนที่มีอาชีพพนักงานต้อนรับ บนเครื่องบินมาก่อน จึงกล่าวขานกันว่าทรงเป็นสตรีที่มีวาสนาสูงสุดในแผ่นดิน แต่ความจริงแล้วนอกจากจะทรงพระสิริโฉมงดงาม มีรอยยิ้มปรากฏบนพระพักตร์อยู่เป็นประจำแล้ว ยังทรงเข้มแข็งในทุกอิริยาบถราวกับชายชาติทหาร ก่อนที่จะทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระบรมราชินีนั้น ทรงอยู่ในเส้นทางการทหารมาตลอด ทรงสำเร็จการศึกษาหลักสูตร วิชาทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ ของโรงเรียนและศูนย์ฝึกหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หลักสูตรชั้นนายร้อยนายพัน หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ของโรงเรียนทหารราบ ศูนย์การทหารราบหลักสูตรหลักประจำ โรงเรียนเสนาธิการทหารบก หลักสูตรหลักประจำวิทยาลัย การทัพบก หลักสูตรส่งทางอากาศ ของโรงเรียนสงครามพิเศษ ศูนย์สงครามพิเศษ และโรงเรียนทหารนาวิกโยธิน ด้านการกระโดดร่มลงทะเลในเวลากลางคืนที่สัตหีบ ซึ่งโรงเรียนทหารนาวิกโยธินไม่เคยมีการฝึกมาก่อน เพราะปกติแล้วจะทำการฝึกกระโดดในเวลากลางวันเท่านั้น พระองค์จึงทรงเป็นนายทหารและนายทหารหญิงพระองค์แรก ที่ทำการฝึกหลักสูตรนี้ ส่วนการรับราชการนั้นทรงเริ่มจากตำแหน่งรักษาราชการนายทหารยุทธการฝ่ายยุทธการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยการมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์กองกิจการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ สำนักงานฝ่ายเสนาธิการในพระองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์สำนักผู้บัญชาการทหารสูงสุด จนสุดท้ายทรงตำแหน่งทรงดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์อัตราพลเอกพิเศษ ในคราวที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จเลียบพระนครเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่ประกาศพระบรมเดชานุภาพของพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่เป็นที่ปลื้มปิติและตื่นตาตื่นใจของประชาชนยังมีนายทหารหญิงสองพระองค์ที่ทำให้ประชาชนประทับใจ ในความเข้มแข็งอย่างยิ่ง ก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระบรมราชินีและพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงร่วมขบวนเสด็จดุจชายชาติทหาร ต่อมาเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระบรมราชินี เสด็จแทนพระองค์ไปยังโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเพื่อทอดพระเนตรการแสดงการฝึกทหารประกอบดนตรีราชวัลลภเริงระบำ ของกองทัพไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากหน่วยที่ดีที่สุด ประกอบด้วยกรมฮอป หน่วยบัญชาการการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งกรมฮอปหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินและกรมทหารราบที่เก้ากองพลทหารรบที่เก้า ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานคู่มือฝึกทางทหารประกอบดนตรีราชวัลลภเริงระบำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และแบบฝึกทหารประกอบดนตรี ราชวัลลภเริงระบำให้แก่กองทัพไทยเพื่อนำไปขยายผลเพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกได้แสดงถึงความเข้มแข็งอดทนพร้อมเพรียงมีวินัยและขีดความสามารถในการใช้อาวุธของกองกำลังพลกองทัพไทย ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาฉลองพระองค์ในชุดทหารกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศด้วยความสง่างามและทรงมีพระราชดำรัสชื่นชมหน่วยทหารที่เข้าร่วมการแข่งขันราชวัลลภเริงระบำมีความตอนหนึ่งว่า ขอแสดงความยินดีและชื่นชมทุกท่านที่มีความตั้งใจมุ่งมั่นอดทนและพยายามฝึกฝนจนมาถึงวันแห่งความสำเร็จในวันนี้ จากการที่ข้าพเจ้าได้มีโอกาสฝึกฝน และปฏิบัติการแสดงราชวัลลภเริงระบำด้วยตนเองมาแล้วนั้นทำให้ข้าพเจ้าตระหนักและซาบซึ้งเป็นอย่างดีว่าทุกท่านต้องผ่านการฝึกด้วยความอดทนมุ่งมั่นมีระเบียบวินัยต้องใช้สมาธิและทักษะเป็นอย่างมาก